ไง
ครับ โอ้แสดงว่าไปไม่ได้เลย
โอ้ไม่ได้ ถ้าว่าออกมา7 โมงไปถึงแค่นั้นเลยต้องโห
เราสงสัยไหมพี่
ก็สงสัยอยู่นะ คิดว่าสงสัยมีผู้ใหญ่มีอะไรเรียกเข้ามาผมดูแล้วทำไมไม่ขึ้นไปดูศพลูกดูรองเท้าลูกตามที่ทุกคนบอกว่าเป็นลูกของตัวเองเปล่า
ครับ
ทำไมไม่ขึ้นไปดู
ที่สำคัญก็คือว่า ทางคุณพ่อเองบอกว่าเขาเห็น คนเลี้ยงควายเนี่ยเห็นพ่อจนถึง 10:22 ตำรวจรู้หมดแล้วตำรวจตรวจสอบแล้วตำรวจดูโทรศัพท์แล้ว คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยไปเจอกับ4คนนี้หมดเลยนะฮะที่คุณพ่อพูดถึงเราพยายามนำเสนอจากทุกมุมฮะและตรวจสอบว่า4คนนี้เจอพ่อกี่โมงผมจะเปิดภาพต่อไปนี้ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะฮะแล้วเราจะลงลึกรายละเอียดพร้อมกันพยานพ่อชมพู่4คนเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าพ่อให้สัมภาษณ์ชื่อต่างๆป้าปานก็คือนางอยู่
ค่ะ
นางอยู่เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์อมรินทร์ว่าเจอคุณพ่อจริงที่นา 8:30 คุณผู้ชมดูนะฮะแล้ว4คนนี้วันนี้ดันกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาจริงๆคุณธนกฤษแฟนผู้ใหญ่บ้านที่คุณพ่อพูดถึงบอกเจอพ่อแต่ไม่ใช่ที่นานะครับไปเจอพ่อ 9:20 บนถนนกกอกเห็นไหมฮะ คุณมินคนนี้ก็คือแฟนช่างวาที่เมื่อกี้อ่านให้คุณผู้ชมฟังแฟนช่างวาไปเจอพ่อ 10 โมงที่นา และคนที่พ่ออ้างแฟนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ชื่อว่าแสงโต ปรากฏว่าคนนี้ไม่เคยเจอพ่อชมพู่ อมรินทร์ทีวีเราไม่ได้พูดเองนะฮะเราไปเจอกับคุณแสงโตด้วยครับผู้ชมฮะโดยเบื้องต้นวันนี้คุณแสงโตเองเนี่ยนะฮะให้สัมภาษณ์กับทางอมรินทร์ทีวีเพราะถ้าคุณผู้ชมดูเวลาตามนี้มันมีนัยยะน่าสนใจมากเดี๋ยวลองเปิดเทียบขึ้นมานะฮะกับเวลาเมื่อกี้นี้กับตัวละครที่กำลังปรากฏขึ้นมา เมื่อพ่อบอกว่าคุณแสงโตแกเป็นพยานถูกไหมฮะ
ค่ะ
ปรากฏคุณแสงโตเปิดใจกับอมรินทร์ทีวีบอกว่าผมไม่ขอยุ่งเกี่ยวด้วยกับเรื่องนี้คุณแสงโตบอกว่าผมไม่รู้ใช่ไหมฝ้ายว่ายังไง
วันนั้นเนี่ยผมขับรถไถออกจากบ้านจะไปหยอดข้าวที่กกอกเส้นทางที่ไปเส้นทางเดียวกันกับคุณธนกฤษเลยค่ะแต่สิ่งที่มันต่างกันก็คือผมไม่ได้สังเกตเห็นรถไถพ่อชมพู่ไม่ได้สังเกตเห็นตัวของพ่อชมพู่คือผมไม่รู้จักเพราะฉะนั้นจะบอกว่าผมเป็นพยานได้ยังไงผมก็ขับรถจะไปหยอดข้าวของผมตามปกติไอ้เส้นทางตรงนั้นไม่ได้สังเกตเห็นใครเป็นผิดปกติเลย
นี่ นั่นหมายความว่าสิ่งที่อ้างถึงพยานคนนี้ คนคนนี้คือแสงโตบอกผมไม่เห็นผมไม่รู้จักและผมไม่เป็นพยานให้ด้วย ฟังเสียงคุณแสงโตฮะ
แต่ว่าเพิ่นจอดซื้อน้ำแข็งผมเลยออกไปก่อนกะแซงเพิ่นไปนะครับ ผมขับไปเรื่อยจนฮอดหน้าเจ้าของที่อันให้หยอดนะครับหยอดข้าว ผมก็บ่มั่นใจว่าเห็นหรือบ่เห็นผมก็บ่จักครับ แต่ผมบ่ฮู้นะครับ ตามที่รถผมจอดไว้ก็บ่จักครับรถผมจอดอยู่แล้วเพิ่นเห็นผมผมบ่เห็นเพิ่นก็อาจสิเป็นไปได้ครับตัวนี้ ผมบ่มั่นใจผมบ่กล้าเลยครับ ผมคล้ายๆว่าผมบ่เห็นเพิ่นนะครับ
ครับ คุณผู้ชมฮะมันก็เลยกลายเป็นประเด็นเมื่อพยานที่คุณพ่อยืนยันมาตลอดว่ามี 4 คน คุณผู้ชมดูนะฮะและดูตรงนี้จำเวลาเอาไว้ และเดี๋ยวเราจะเปิดภาพถ้าเทียบแบบเส้นทางให้เห็นจะง่ายเข้าในการดูข่าว อยู่8:30เจอนาธนกฤษดันไปเจอคุณพ่อบนถนน นางมินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นางมินเนี่ยไปเจอพ่อคือนา
เพราะว่าเลี้ยงควายอยู่
เลี้ยงควายอยู่ฮะแต่อีกคนนึงดันไม่รู้จักกับคุณพ่อไม่ได้เจอพ่อ คุณผู้ชมฮะเมื่อเราเอาเวลาไปใส่ในพื้นที่ คุณผู้ชมจะเห็นเรื่องที่น่าสนใจเกิดขึ้น พิกัดพยานพบพ่อน้องชมพู่ที่นา เปิดภาพไล่ไปเรื่อยๆเลยนะฮะแล้วคุณผู้ชมดูให้ภาพมันขึ้นให้สุด แล้วคุณผู้ชมจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงแปลก เพราะเท่ากับมีคนเจอพ่อ3คน นั่นหมายความว่าพ่อเคยบอกว่าพ่ออยู่นาตั้งแต่ 7:20 ถูกไหมฮะจนถึงประมาณ 9:22
ตามที่พ่อบอกคือ 10 โมงกว่าเลย
10 โมงกว่าเลยเนี่ยนะฮะ10 โมงเท่าไหร่นะ
22
10:22 ตีซะ 7:20 ถึง 10:22 พ่ออยู่นาตลอดแต่พอเราเปิดเวลาของแต่ละคนขึ้นมา
ค่ะ
แน่นอนว่าพ่ออยู่นาจริงที่เห็นแวบๆจากนางอยู่ 8:30 แต่หลังจากนั้นคุณธนกิจดันไปเห็นพ่อขับรถไถอยู่บนถนนนะฮะคำถามคือพ่อขับรถไถไปไหน อันนี้คือสิ่งที่คุณพ่อคงต้องตอบสังคม แล้วอีกทีหนึ่งคือนอกจากพ่ออยู่บนถนน พ่อก็กลับไปที่นาอีกหรือไม่ ตอน 10 โมงที่นางมินเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะไปเห็นคุณพ่อ คนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้แล้วเห็นพ่อบนถนน นี่ถือว่าสำคัญนะฮะคำถามคือถ้าพ่อบอกว่าอยู่นาตั้งแต่เช้ายัน 10:22 พ่อขับรถไถไปไหนอีก แล้วตอนเห็นพ่อบนรถไถเนี่ยนะฮะพ่อกำลังมุ่งหน้าไปนาตอน 9:20 คนที่พูดเรื่องนี้ไม่ใช่ผมพูดเองนะฮะคือคุณธนกฤษฮะวันนี้ทีมข่าวไปเจอคุณธนกฤษครับผู้ชมฮะเราไปถามอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณธนกฤษยืนยันว่าตัวเองเนี่ยออกจากบ้านคือคุณธนกฤษเนี่ยแกมีหมู่บ้านของแกที่แกพักอาศัยเนี่ยนะฝ้าย
อยู่ที่ขัวสูงค่ะ แล้วแกก็รับจ้างจะมาหยอดข้าวที่กกอกวันนั้นเนี่ยวันที่ 11 แกก็เลยขับรถไถแกออกจากบ้านมาแล้วแกก็จำเส้นทางอะไรทุกอย่างได้ว่าแกออกมากี่โมงแวะอะไรยังไงแกถึงเป็นพยานให้ได้ไงคะว่าในส่วนของคุณพ่อที่มีการเจอกันเนี่ยก็คือ 9 โมงกว่า
นี่คือเส้นทางจากบ้านคุณธนกฤษมาเจอพ่อชมพู่เนี่ยนะฮะอย่างที่บอกคุณธนกฤษเนี่ยเขา เขาอยู่ที่หมู่บ้านขัวสูง
ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมดูทีละคนนะเอาแบบช้าๆเลย แล้วมาเจอพ่อชมพู่ตอน 9:20 ตอนเช้าเนี่ยถามว่าไม่ผิดแน่นะว่าเจอพ่อชมพู่ 9:20 คุณธนกิจบอกผมเจอบนถนนมันจะผิดได้ยังไงก็ผมออกบ้าน 8:30 แล้วก็ถีบไอ้รถไถมาถูกไหมฮะเขาบอกตอนเช้าเนี่ยเอาแหละผมเนี่ยไปแวะซื้อน้ำแข็งที่ร้านร้านหนึ่งที่เราจำลองให้ดูทางซ้ายมือเนี่ยนะฮะห่างจากบ้าน100 เมตรตอนผมซื้อน้ำแข็งเนี่ยมันตอนประมาณ 8:37 แล้วหลังจากนั้นผมก็ขับแต่มาเนี่ยนะฮะจนมาจ้าเอ๋กับพ่อชมพู่กำลังจะไปนาตอน 9:20 กำลังจะไปนา
ค่ะ
คุณธนกิจก็เลยเปิดใจกับอมรินทร์ทีวีเนี่ยนะฮะว่า ผมพูดในสิ่งที่ผมต้องพูด ส่วนการแต่งกายพ่อน้องชมพู่ผมจำไม่ได้ จะเสื้อส้มหรือไม่เสื้อส้มผมไม่รู้คุณธนกฤษยังบอกว่ากรณีที่พ่อแม่น้องชมพู่สงสัยว่าลุงพลเป็นคนร้ายผมไม่เชื่อว่าลุงพลจะก่อเหตุมันเป็นไปไม่ได้ผมสงสารลุงพล แต่ผมสงสัยพ่อชมพู่ ที่ผมยอมออกมาเปิดใจกับอมรินทร์ทีวีในวันนี้เป็นครั้งแรกและที่เดียวเนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่ผมเห็นผมก็ต้องพูด อีกทั้งผมยังสงสัยด้วยว่านะฮะ คือมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้อย่างไรฝากไปถึงคนร้ายตัวจริง ออกมารับสารภาพอย่าปล่อยเวลาให้เนิ่นนานชาวบ้านจะเดือดร้อนอย่ามัวแสดงละครฟังเสียงสามีผู้ใหญ่บ้านขัวสูงฮะ
3 โมงเกือบ 3:30แล้วจุดที่สวนทางก็ ใกล้จะถึงที่นา
เลยสะพานไปหน่อย
เลยสะพานไปหน่อยหนึ่งที่สวนกับพ่อชมพู่ก็เลยสะพานไปหน่อยหนึ่งก็พยักหน้าใส่กัน
มันเป็นไปได้ไหมครับที่ออกมาประมาณ 7:30แล้วจะมาถึงตรงนั้น9 โมง
โอ้ยไม่เป็นไปไม่ได้ impossible เป็นไปไม่ได้แน่นอน จะถึงแค่กกอกออกมาประมาณนึงไม่ถึงกันแค่500 เมตรนะจะถึง3 โมงเช้าแล้วไง
ครับโอ้แสดงว่าไปไม่ได้เลย
โอ้ไม่ได้ถ้าว่าออกมา7 โมงไปถึงแค่นั้นต้องโห
เราสงสัยไหมพี่
ก็ สงสัยอยู่นะ คิดว่าสงสัยมีผู้ใหญ่มีอะไรเรียกเข้ามาผมดูแล้วทำไมไม่ขึ้นไปดูศพลูกดูรองเท้าลูกตามที่ทุกคนบอก ว่าเป็นลูกของตัวเองเปล่า ทำไมไม่ขึ้นไปดู